ก่อนจะไปพบกับเมนูจากวัตถุดิบในรายการ คิด-เช่น science นะครับ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ ขอกันแบบตรงๆแบบนี้นะครับ กดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอร้องนะครับ เดี๋ยวผมทำของอร่อยให้ดูครับ สวัสดีครับ ผมเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเว่นะครับ ประจำการที่นี่สถานีความรู้ที่จะเสิร์ฟคู่กับความอร่อยกับรายการ คิด-เช่น science แจกแจงจากจาน รายการที่จะเป็นมากกว่ารายการทำอาหารทั่วไป เพราะนอกจากความอร่อยที่คุณสามารถดูและนำไปทำตามเองได้ที่บ้านแล้ว คุณยังจะได้รู้เรื่องราวของวัตถุดิบต้นทางว่ามีความเป็นมาความเป็นอยู่อย่างไร ในมุมมองของวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆครับ สำหรับวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากมายเลยครับ อย่างที่ผมยืนมองอยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับ นั่นก็คือเจ้ากล้วยของเรานั่นเองครับ ยิ่งในบ้านเรานี่แหละครับ มีกล้วยหลากหลายสายพันธุ์มากเลยครับ ที่อยู่นี่ก็มีนะครับ กล้วยหอม มีกล้วยเล็บมือนางนะครับ มีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมนะครับ และอีกอันหนึ่งครับ ก็คืออันนี้กล้วยแขกครับ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะอันนี้ขำๆเนาะ <laughs> สุดท้ายนี่นะครับ มันไม่ใช่สายพันธุ์นะครับไอตัวเจ้ากล้วยแขกเนี่ยพอดีผมมีติดมือมานิดหน่อยนะครับ ส่วนเมนูของผมในวันนี้ครับจะใช้กล้วยชนิดไหนมาทำอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่คุณแจกแจงนะครับ มาจัดเรื่องกล้วยของเราให้ได้รู้กันก่อนครับ คุณแจกแจงครับ คุณแจกแจงครับ จัดเรื่องกล้วยกล้วยมาหน่อยครับ
ได้เลยครับเชฟฟางสำหรับคุณแจกแจงอะไรอะไรก็เป็นเรื่องกล้วยๆไปหมดนะครับเดี๋ยวคุณแจกแจงจะจัดให้แบบจุกๆเลยล่ะครับเชฟรู้ใช่ไหมครับว่ากล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่อยู่คู่วิถีชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนานเลยล่ะครับโดยกล้วยเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ต้นใบดอกหน่อและผลจนถึงรากใช้เป็นอาหารและยารักษาโรคมีหลากหลายสายพันธุ์ส่วนชนิดของกล้วยที่นิยมบริโภคและคุณแจกแจงจะจัดมาให้ได้รู้กันในวันนี้มีดังนี้ครับย้ำนะครับว่าที่คุณแจกแจงจัดมาให้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่นิยมนำมารับประทานเพราะยังมีกล้วยอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับในบ้านเราเริ่มต้นด้วยกล้วยน้ำว้ามีเหลี่ยมเล็กน้อยเปลือกหนาบางเปลือกผลหนาเมื่อผลสุกมีสีเหลืองเนื้อสีขาวนวลรสหวานไส้กลางมีสีเหลืองชมพูหรือขาวมีหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าค่อมกล้วยน้ำว้าดำกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องและกล้วยน้ำว้าจันทร์ต่อมาที่กล้วยหอมมีผลใหญ่ปลายโค้งเรียวยาวเปลือกบางเมื่อสุกจะมีสีเหลืองทองเนื้อในสีส้มอ่อนรสหวานมีกลิ่นหอมสายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักได้แก่กล้วยหอมเขียวกล้วยหอมทองกล้วยหอมค่อมและกล้วยหอมแกลเนนกล้วยไข่ มีลักษณะคือผลค่อนข้างเล็ก ก้านผลสั้น มีเปลือกบาง เมื่อสุกเปลือกและเนื้อจะมีสีเหลืองสด มีจุดกระสีดำที่เปลือก มีรสชาติหวาน กล้วยไข่มีสองสายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักกันก็คือ กล้วยไข่กำแพงเพชร และกล้วยไข่ทองเงย ต่อกันที่กล้วยเล็บมือนาง เป็นกล้วยประจำท้องถิ่นของภาคใต้ ปัจจุบันนำมาปลูกกันทั่วทุกภาค โดยเฉพาะภาคกลาง กล้วยเล็บมือนางมีผลเล็ก ปลายเรียวยาวและโค้ง ก้านผลสั้น เปลือกหนา เมื่อสุกมีสีเหลืองทอง และจะมีก้านเกสรเพศเมียที่ติดปลายผล เนื้อด้านในมีสีเหลืองหรือสีครีมเนื้อนุ่ม และนอกจากกล้วยมหาชนทั้งสี่ชนิดแล้ว คุณแจกแจงยังมีกล้วยที่เคยเป็นที่นิยม แต่ตอนนี้หายากไปซะแล้วครับ นั่นก็คือกล้วยนาค มีความแตกต่างจากกล้วยชนิดอื่นก็คือ ผลที่มีสีแดงเหมือนกับสีของนาคทำให้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และอีกชนิดก็คือกล้วยน้ำไทย เป็นกล้วยท้องถิ่นของกรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันพบกันได้ยากมากแล้วล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับเชฟฟางสำหรับเรื่องกล้วยที่คุณแจกแจงจัดมาให้ จุกไหมล่ะครับ ว่าแต่ตอนนี้คุณแจกแจงอยากจะรู้แล้วสิครับว่าเชฟฟางเนี่ยจะเอากล้วยชนิดไหนมาทำเป็นเมนูอะไรให้เราได้ชิมกันครับ
จุกๆไปเลยละครับ คุณแจกแจงระหว่างฟังคุณแจกแจงจัดเรื่องกล้วยกล้วยนี่นะครับ ผมก็เทสกล้วยแต่ละอย่างตามที่คุณแจกแจงบอกครับ ไปจนจุกครับ จุกจริงๆนะครับ แต่ที่ว่าจุกเนี่ยจุกทั้งความรู้ด้วยนะครับ คุณแจกแจงเอาละครับ มาถึงเมนูของผมในวันนี้ก็ดีกว่านะครับ วันนี้กล้วยที่ผมใช้นะครับ จะเป็นกล้วยแบบนี้ครับ กล้วยน้ำว้าดิบนะครับ เพราะว่าวันนี้เมนูเราจะทำเมนูแกงครับ ซึ่งเมนูนั้นก็คือแกงเนื้อกล้วยดิบครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ let's go อ่ะครับเมนูแกงของเราในวันนี้นะครับ จะต้องบอกว่าวิธีการทำเนี่ยอาจจะเอาวิธีของทางฝรั่งมาใช้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะเตรียมเนื้อแยกเป็นส่วนหนึ่งครับ และส่วนแกงเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นซอสนะครับ แต่ขั้นตอนแรกเลยครับ เราจะมาต้มกล้วยดิบกันก่อนนะฮะส่วนวิธีการเลือกกล้วยดิบนี่นะครับ เอาที่ดิบแบบเกือบจะสุกนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โหดิบเขียวขนาดนี้นะฮะเราก็เลือกอันที่ บีบแล้วยังแข็งๆอยู่แล้วก็มีสีเหลืองครับแล้วเราก็จะเอากล้วยดิบเนี่ยนะครับมาต้มสิบนาทีครับ อย่างประมาณนี้นะครับที่เลือกนะ อ่ะนี่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอามาสัก ห้าหก ลูกแล้วเดี๋ยวเราต้มกันครับ ระวังนะครับกล้วยนี่มียางนะครับพอติดเสื้อทีเราก็ล้างไม่ออกนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำก็ใส่ผ้ากันเปื้อนสักนิดหนึ่งก็ดีครับ นี่นะครับเราก็ได้กล้วยดิบของเราแล้วนะครับ จะสังเกตว่าไม่ใช่ดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีความเหลืองติดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็จะใส่ลงไป หม้อนี้ก็จะเดือดช้านิดนึงแต่ว่าอมความร้อนไว้ได้นานนะครับ เพื่อความสวยงามฮะจะได้เห็นข้างๆด้วยเราก็ใช้หม้อแก้วครับวันนี้ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดจัดแล้วนะครับ เราก็จะใส่กล้วยทั้งเปลือกลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จับเวลาสิบนาทีครับ ใส่เข้าไปเลย นั่น ระหว่างที่รอกล้วยสุกนะครับเดี๋ยวเราไปหาคุณแจกแจงนะครับที่จะจัดเรื่องกล้วยกล้วยมาให้เราแบบจุกๆกันต่อครับคุณแจกแจงครับ
รู้ใจกันจริงๆเลยนะครับเชฟฟางแน่นอนครับว่าได้รู้เรื่องของสายพันธุ์ไปแล้วเรื่องกล้วยๆยังไม่หมดครับเชฟสำหรับกล้วยนะครับเป็นพืชล้มลุกมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นผลไม้เขตร้อนที่นิยมปลูกกันมากเพราะปลูกง่ายดูแลรักษาไม่ยากแถมมีผลผลิตตลอดปีกล้วยที่เราปลูกและรับประทานในปัจจุบันเป็นกล้วยกลายพันธุ์ที่มีการนำมาจากป่าและได้มีการปรับปรุงพันธุ์มาตั้งแต่โบราณสำหรับประเทศไทยมีหลักฐานการปลูกกล้วยจากจดหมายเหตุของลาลูแบร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพันธุ์ที่นิยมปลูกในไทยมาจากกล้วยป่าที่มีการกลายพันธุ์ภายหลังมนุษย์มีการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ของกล้วยป่าสองชนิดคือมูซาอาคัมมินาตากับมูซาบาบิเซียนาซึ่งพบในป่าของไทยกลายเป็นกล้วยชนิดพันธุ์ต่างๆที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อและเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยมีลำต้นอยู่ใต้ดินที่เรียกว่าเง่ากล้วยส่วนที่เราเห็นเป็นลำต้นกล้วยเหนือพื้นดินเรียกว่าลำต้นเทียม เกิดจากการประกอบชิดติดกันของกาบใบกล้วยเป็นพืชที่มีแผ่นใบใหญ่นะครับเชฟดังนั้นจึงไม่ค่อยทนต่อแรงลมเพราะเมื่อใบต้านลมจะทำให้ใบแตกได้ถ้าหากใบแตกมากจนเป็นฝอยเนี่ยจะทำให้มีการสังเคราะห์อาหารได้น้อยต้นไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรดังนั้นพื้นที่ที่มีลมแรงมากควรปลูกต้นไม้ชนิดอื่นทำเป็นแนวกั้นลมให้ต้นกล้วยด้วยนะครับอ๋ออีกอย่างนะครับเชฟด้วยความที่เป็นใบใหญ่แบบนี้ดังนั้นจึงไม่ควรปลูกในระยะใกล้ชิดกันมากเพราะอาจทำให้ใบเกยกันหรือซ้อนกันทำให้ได้รับแสงไม่เพียงพอและดูแลลำบากการกำหนดระยะปลูกกล้วยจึงต้องคำนึงถึงเรื่องแสงแดดความอุดมสมบูรณ์ของดินและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องกล้วยๆของคุณแจกแจงที่นำมาฝากเชฟฟางครับผม
เต็มเต็มจุกๆสมเป็นคุณแจกแจงจริงๆเลยนะครับกดไลค์เลยครับสำหรับเรื่องกล้วยๆนะครับอ่ะนี่นาฬิกาดังพอดีครับได้เวลานะครับเราจะตักกล้วยออกมานะครับเพราะว่าครบสิบนาทีแล้วครับ ปิดนาฬิกาก่อนดีกว่า นี่ นะ อันนี้เดี๋ยวเราไปผ่านน้ำให้เย็นสักนิดนึงแล้วเอากลับมาปอกนะครับ มาหั่นกล้วยกันฮะ เราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าผมชอบทานที่แบบมันยังได้เคี้ยวอยู่นะ ก็หั่นครึ่งครับแล้วก็หั่นครึ่งตามขวางอีกหนึ่งทีแล้วกลับไปแช่ในน้ำนะครับอยากให้ กล้วยของเราไม่สีดำไม่น่ารับประทานนะครับ มา กล้วยของเราเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถึงขั้นตอนการทำแกงกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำแกงออกแนวแบบเทคนิคฝรั่งนิดนึงนะครับก็คือการที่เอาเนื้อไปย่างก่อนเสร็จแล้วเอาใช้กระทะเดิมเนี่ยนะครับมาทำตัวซอสทำให้มันได้ทั้งกลิ่นของเนื้อติดเข้าไปด้วยครับในแกง เสร็จแล้วครับเราก็เอาเนื้อมานะครับอันนี้เป็นเนื้อสันในนะครับ ซับน้ำให้เรียบร้อย พอเราซับน้ำเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา เอาน้ำมันครับ ทาวิธีการนี้นะทำให้เนื้อของเราสีสวยครับเพราะว่ามันจะช่วยนำความร้อนเนาะไปสู่เนื้อทำให้เนื้อของเราเนี่ยเกรียมสวยงามครับ และอันนี้นะครับเนื้อบางๆอย่างเงี้ยเราจะใช้ไฟแรงนะครับเพราะต้องการให้ข้างนอกเนี่ยขึ้นเป็นครัสนะครับหรือว่าเป็นที่ สีน้ำตาลออก กรอบนิดนึงเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วก็พริกไทยครับ เอาละครับเรามาย่างเนื้อกันนะเอาด้านที่เราคิดว่าสวยกว่าลงก่อนนะครับเพราะเป็นด้านที่เราจะโชว์นะ เสียงต้องเป็นเสียงอย่างนี้นะครับแสดงว่ากระทะของเราร้อนพอดีแล้วนะครับ พยายามดูให้ดีนะครับอย่าให้กระทะของเราไหม้นะเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะเอากระทะเดิมเนี่ยนะครับทำแกง มันก็จะได้กลิ่นแล้วก็รสชาติของเนื้อติดเข้าไปด้วยในแกงครับอย่างที่บอกไว้ อ่าพอขึ้นเป็นครัสสวยงามอย่างนี้แล้วนะครับเราก็พลิกด้านครับ คราวนี้ก็เลือกความสุกได้เลยครับว่าเราอยากจะได้ความสุกประมาณไหนนะฮะ มีทริคครับที่เชฟที่เคยสอนผมเนี่ยบอกมานะครับว่า ถ้ามีเลือดขึ้นมานะครับที่เราเห็นเนี่ยพอมันซึมๆขึ้นมาครั้งแรกเราเห็นเนี่ยเอาขึ้นเลยเนี่ยมันจะออกมาเป็นมีเดียมแรนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องเป็นเนื้อที่เราออกมาพักให้ได้อยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วนะครับซึ่งต้องทำทุกครั้งนะครับในการที่จะทำเนื้อสเต็กนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะกะเวลาไม่ได้แล้วข้างนอกมันก็จะไหม้แล้วข้างในมันก็ยังไม่สุกครับ รอนะครับให้เลือดมันขึ้นมาครับเดี๋ยวก็จะออกมาพักนะครับหรือว่าเขาภาษาทางการเขาเรียกว่าการเรสเนื้อนะครับเพื่อที่จะให้น้ำน้ำตัวที่เลือดนี่นะครับกลับมากระจายเข้าไปอยู่ในเนื้อเหมือนเดิมนะครับจริงๆมันไม่ใช่เลือดนะเขาเรียกไมโลโกลบินนะครับแต่ว่าก็อันนั้นก็ลึกเกินไปครับเอาเป็นว่าเราเรียกว่าเลือดแล้วกันฮะง่ายๆนี่ครับเลือดนะครับที่ขึ้นมา เนี่ยเห็นแล้วที่พอเราเริ่มเห็นเลือดปั๊บเอาออกเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะกินแบบไม่สุกมากนะครับ อ่าเรามาพักได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอากระทะเดิมของเราเนี่ยครับที่ต้องไม่ไหม้นะครับเอามา ผัดพริกแกงได้เลย อย่างที่บอกครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีการที่คล้ายกับการทำซอสของฝรั่งนะครับเพราะว่าเวลาฝรั่งทำเนื้อนะครับเขาก็จะเอาตัวเนยเนี่ยครับมาใส่ต่อบางทีใส่น้ำสต๊อกใส่ไวน์แดงนะครับเพื่อที่จะทำให้ความอร่อยของเนื้อเนี่ยเข้ามาอยู่ในซอสครับแล้วก็ได้ซอสที่รสชาติเข้มข้นครับ นี่เราทำแบบเข้มข้นหน่อยนะครับ นะครับพอกะทิของเราแตกมันแล้วนะครับเราก็จะใส่กะทิเพิ่มเข้าไปครับ เดี๋ยวเราก็จะย้ายนะครับเอาตัวแกงของเรานะมาไว้ในหม้อนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำให้น้ำของเราสูงหน่อยเราจะได้ทำให้กล้วยของเราสุกได้นะครับ เราใส่กล้วยลงไปเลยครับตักเอาแต่ตัวเนื้อนะ แล้วเราก็ปรุงรสชาตินะครับใส่น้ำปลานะครับแล้วก็ น้ำตาลปี๊บครับ คนให้ละลายสักครู่นะครับแล้วเราก็จะชิมรสชาติกันครั้งแรก ระหว่างนี้เดี๋ยวผมหั่นพริกไว้ก่อนดีกว่า ประมาณห้าเม็ด แล้วเดี๋ยวเรามาชิมความเผ็ด ความหวานความเค็มกันอีกทีนะครับ อืม เจ้มจนใส่หวานเพิ่มครับ ความเค็มใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าบางทีการทำอย่างนี้นะครับถ้าเราใช้พริกแกงที่เราสำเร็จนะครับต้องระวังนิดนึงว่ามันจะเค็มเพราะว่าเขาใส่เกลือไว้ให้มันเสียช้าครับ
Okay.
และนี่นะครับคือกล้วยที่เราแบ่งมาชิมนะครับเราลองชิมกัน ว่าเคี้ยวได้แล้วครับไม่ค่อยไม่ได้มีความหวานเท่าไหร่เลยนะครับมีความหอมเบาๆแล้วก็มีความเคี้ยวมันครับผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเสน่ห์ของการเอากล้วยดิบนะครับมาทำแกง ถ้าใครไม่ใช่สายทานแบบแดงๆอย่างนี้นะครับก็ไปต่อสักนิดนึงครับแต่ผมว่าอย่างเงี้ยสำหรับคนชอบทานเนื้อนี่คือ perfect ฮะ ฮะเรามาใส่โหระพานะครับลงไปในแกงอันนี้เราอยากใส่สุดท้ายเพราะว่าต้องการให้ความหอมของมันเนี่ยยังอยู่นะครับเพราะว่ามันโดนความร้อนนิดเดียวนะครับมันก็หอมละ
Okay.
คนครับให้เข้ากัน โอเคปิดไฟนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาทุกอย่างเนี่ย มาใส่ลงจานครับแล้วตามด้วยเนื้อของเรา เอากล้วยของเราลงไปก่อนนะครับจะได้เรียงให้สวยงามได้ เปิดทางให้เนื้อนะครับ ราดแกงลงไปครับข้นได้ได้ใจเลยนะครับอย่างนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะทำเป็นออกแนวซอสนะครับ แล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปครับขยับให้ส่วนเนื้อแดงๆเนี่ยนะครับออกมาโชว์สักนิดนึงนะครับเพื่อความน่าทาน ตกแต่งครับด้วยใบโหระพานะครับใส่สักใบเล็กๆนิดนึงครับจะได้สวยงาม แล้วก็ใส่ พริกชี้ฟ้านะครับที่เราทำเส้นไว้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแกงเนื้อกล้วยดิบครับ นี่ อ่าครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันก่อนดีกว่านะครับที่ย่างมาเมื่อกี้สวยงาม และนี่นะครับก็เป็นแกงเนื้อกล้วยดิบนะครับแบบของ Kitchen Science นะอยากให้คนที่เบื่อการทำสเต็กแบบเดิมหรือการกินแกงแบบเดิมนะครับลองทำตามดูครับได้ทั้งความอร่อยของเนื้อเต็มๆนะครับแล้วก็ได้ texture ใหม่ครับก็คือตัวกล้วยดิบเนี่ยนะครับที่เป็นพระเอกของเราวันนี้มันได้ทั้งความฝาดเบาๆเคี้ยวมันๆนะครับรับรองได้ครับว่าแตกต่างจากแกงทั่วไปแน่นอนนะครับอยากให้ลองทำตามกันดูครับ กล้วยนะครับถือเป็นพืชที่อยู่คู่บ้านเรามาตั้งแต่อดีตครับเรียกได้ว่าเป็นพืชที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตสังคมไทยอย่างแยกไม่ออกเลยนะครับเหมือนที่คุณแจกแจงบอกแล้วครับว่าเรานำทุกส่วนของกล้วยมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นนอกจากผลเป็นอาหารและทุกส่วนจะมีสรรพคุณทางยาแล้วนะครับต้นกล้วยยังใช้เป็นอาหารสัตว์ทำกระทงกาบกล้วยนะครับฝานเป็นเส้นใช้ทำเป็นเชือกและเครื่องจักสานได้ใบตองใช้ห่ออาหารทำเครื่องบายสีส่วนก้านนะครับใช้ทำของเล่นอย่างเช่นม้าก้านกล้วยนะครับเมื่อก่อนนี้ครับเราจะเจอต้นกล้วยตามหัวไร่ปลายนานะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับกล้วยได้ถูกปลูกเป็นพืชที่สร้างรายได้บางชนิดนี้นะครับมีมูลค่าทางเศรษฐกิจพอที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับจะทำเป็นอาชีพหลักของครอบครัวกันได้เลยทีเดียวละครับแถมเดี๋ยวนี้นะครับมีคนนิยมนำกล้วยป่ากล้วยแปลกชนิดอื่นนะครับมาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับครับกล้วยน้ำว้าต่างก็มีราคาสูงในท้องตลาดจริงๆแล้วนะครับเป็นพืชที่ดูแลง่ายมากครับแต่ถึงจะง่ายขนาดไหนหากพวกเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์กล้วยพันธุ์พื้นเมืองและแหล่งพันธุกรรมกล้วยในป่าธรรมชาติในยุคที่สภาวะอากาศในโลกเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะครับ ก็น่ากลัวเหลือเกินนะครับว่ากล้วยที่เรานิยมกันเนี่ยอาจจะหายากหรือสูญพันธุ์มากกว่ากล้วยทั้งสองชนิดที่คุณแจกแจงบอกมาอย่างกล้วยนาคและกล้วยน้ำไทยครับเราต้องช่วยกันนะครับไม่อย่างนั้นเรื่องกล้วยๆเราพูดกันอาจจะไม่เห็นกล้วยก็ได้นะครับ และอย่าลืมครับว่าประเทศไทยเป็นเหมือนครัวโลกครับยังมีวัตถุดิบอีกมากมายในครัวใหญ่หลังนี้นะครับให้เราได้แจกแจงจากจานให้คุณได้รู้กับรายการ Kitchen Science ครับและอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับรวมถึงอีกหลากหลายรายการครับของช่อง NSMThailand Channel กด subscribe กดติดตามกดถูกใจไว้ทุกช่องทางเลยนะครับรับรองได้ครับว่ามีรายการสนุกๆให้ความรู้และดูง่ายๆนะครับให้ชมกันได้ยาวๆแน่นอนครับวันนี้ผมเชฟฟางลาไปก่อนครับสวัสดีครับ